คำพูดอันทรงพลัง ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วัน ฟังได้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอน ดึงดูดทุกสิ่งตามปรารถนา ฉันอาศัยอยู่ในจักรวาลที่ร่ำรวยเหลือเฟือที่สุด ฉันใช้ชีวิตอยู่ในปาฏิหาริย์ทุกวัน ทุกวันคือปาฏิหาริย์สำหรับฉัน จักรวาลจัดสรรทุกเรื่องให้กับฉันทุกวิถีทางจริงๆ จักรวาลช่วยเหลือฉันทุกเรื่องทุกวิถีทางจริงๆ จักรวาลรวมตัวกันช่วยฉัน support ฉันในทุกวันตลอดไป ฉันใช้ชีวิตด้วยความปรารถนาอันแรงกล้า ฉันใช้ชีวิตด้วยความเหลือเฟือ ฉันรู้ดีว่าฉันเกิดมาเพื่อร่ำรวยและประสบความสำเร็จเท่านั้น ฉันดึงดูดโอกาสด้านการเงิน ด้านการงานเข้ามาทุกวัน ฉันดึงดูดความรักที่ดี มีรักแท้ และมีกัลยาณมิตรที่ดี ฉันดึงดูดสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อายุยืนยาว ฉันทรงพลังในการใช้ชีวิตทุกวัน ฉันดึงดูดทุกสิ่งตามที่ฉันปรารถนา ทุกวันคือปาฏิหาริย์อันยอดเยี่ยมสำหรับฉัน ฉันได้ทุกสิ่งที่ฉันต้องการในเวลาที่ฉันต้องการ จักรวาลรับฟังคำสั่งฉันแต่เพียงผู้เดียว ฉันเชื่อใจจักรวาลว่าทำทุกวิถีทางเพื่อให้ฉันสมปรารถนา ฉันสมปรารถนาทั้งเงินทอง การงาน ความรัก และสุขภาพ ฉันมีอิสรภาพในการเลือก ฉันมีอิสรภาพในการใช้ชีวิต ฉันมีอิสรภาพทางด้านการเงิน ฉันเกิดมาเป็นคนโชคดี มีเสน่ห์ เป็นที่รัก ฉันมีสติอยู่กับปัจจุบันทุกวัน ฉันมีอารมณ์ที่สมดุลและสงบสุขทุกวัน ความสำเร็จเริ่มจากความมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันสร้างความรู้สึกมั่งคั่งเหลือเฟือทุกวัน ฉันใช้ชีวิตอย่างมั่นใจและทรงพลัง ความสำเร็จเป็นของฉันทุกวัน ฉันมีทั้งเงินและความสุข ฉันมีทั้งสุขภาพดีและความรัก ฉันมีทุกสิ่งทุกอย่างตามที่ฉันปรารถนา ทุกวันคือปาฏิหาริย์สำหรับฉัน ฉันเสกสร้างเนรมิตชีวิตปาฏิหาริย์ทุกวัน ปาฏิหาริย์เข้าข้างฉันเสมอ ฉันเสกสร้างเนรมิตชีวิตที่ฉันต้องการ ฉันอาศัยอยู่ในจักรวาลที่ร่ำรวยเหลือเฟือที่สุด ฉันใช้ชีวิตอยู่ในปาฏิหาริย์ทุกวัน ทุกวันคือปาฏิหาริย์สำหรับฉัน จักรวาลจัดสรรทุกเรื่องให้กับฉันทุกวิถีทางจริงๆ จักรวาลช่วยเหลือฉันทุกเรื่องทุกวิถีทางจริงๆ จักรวาลรวมตัวกันช่วยฉัน support ฉันในทุกวันตลอดไป ฉันใช้ชีวิตด้วยความปรารถนาอันแรงกล้า ฉันใช้ชีวิตด้วยความเหลือเฟือ ฉันรู้ดีว่าฉันเกิดมาเพื่อร่ำรวยและประสบความสำเร็จเท่านั้น ฉันดึงดูดโอกาสด้านการเงิน ด้านการงานเข้ามาทุกวัน ฉันดึงดูดความรักที่ดี มีรักแท้ และมีกัลยาณมิตรที่ดี ฉันดึงดูดสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อายุยืนยาว ฉันทรงพลังในการใช้ชีวิตทุกวัน ฉันดึงดูดทุกสิ่งตามที่ฉันปรารถนา ทุกวันคือปาฏิหาริย์อันยอดเยี่ยมสำหรับฉัน ฉันได้ทุกสิ่งที่ฉันต้องการในเวลาที่ฉันต้องการ จักรวาลรับฟังคำสั่งฉันแต่เพียงผู้เดียว ฉันเชื่อใจจักรวาลว่าทำทุกวิถีทางเพื่อให้ฉันสมปรารถนา ฉันสมปรารถนาทั้งเงินทอง การงาน ความรัก และสุขภาพ ฉันมีอิสรภาพในการเลือก ฉันมีอิสรภาพในการใช้ชีวิต ฉันมีอิสรภาพทางด้านการเงิน ฉันเกิดมาเป็นคนโชคดี มีเสน่ห์ เป็นที่รัก ฉันมีสติอยู่กับปัจจุบันทุกวัน ฉันมีอารมณ์ที่สมดุลและสงบสุขทุกวัน ความสำเร็จเริ่มจากความมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันสร้างความรู้สึกมั่งคั่งเหลือเฟือทุกวัน ฉันใช้ชีวิตอย่างมั่นใจและทรงพลัง ความสำเร็จเป็นของฉันทุกวัน ฉันมีทั้งเงินและความสุข ฉันมีทั้งสุขภาพดีและความรัก ฉันมีทุกสิ่งทุกอย่างตามที่ฉันปรารถนา ทุกวันคือปาฏิหาริย์สำหรับฉัน ฉันเสกสร้างเนรมิตชีวิตปาฏิหาริย์ทุกวัน ปาฏิหาริย์เข้าข้างฉันเสมอ ฉันเสกสร้างเนรมิตชีวิตที่ฉันต้องการ ฉันอาศัยอยู่ในจักรวาลที่ร่ำรวยเหลือเฟือที่สุด ฉันใช้ชีวิตอยู่ในปาฏิหาริย์ทุกวัน ทุกวันคือปาฏิหาริย์สำหรับฉัน จักรวาลจัดสรรทุกเรื่องให้กับฉันทุกวิถีทางจริงๆ จักรวาลช่วยเหลือฉันทุกเรื่องทุกวิถีทางจริงๆ จักรวาลรวมตัวกันช่วยฉัน support ฉันในทุกวันตลอดไป ฉันใช้ชีวิตด้วยความปรารถนาอันแรงกล้า ฉันใช้ชีวิตด้วยความเหลือเฟือ ฉันรู้ดีว่าฉันเกิดมาเพื่อร่ำรวยและประสบความสำเร็จเท่านั้น ฉันดึงดูดโอกาสด้านการเงิน ด้านการงาน เข้ามาทุกวัน ฉันดึงดูดความรักที่ดี มีรักแท้ และมีกัลยาณมิตรที่ดี ฉันดึงดูดสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อายุยืนยาว ฉันทรงพลังในการใช้ชีวิตทุกวัน ฉันดึงดูดทุกสิ่งตามที่ฉันปรารถนา ทุกวันคือปาฏิหาริย์อันยอดเยี่ยมสำหรับฉัน ฉันได้ทุกสิ่งที่ฉันต้องการในเวลาที่ฉันต้องการ จักรวาลรับฟังคำสั่งฉันแต่เพียงผู้เดียว ฉันเชื่อใจจักรวาลว่าทำทุกวิถีทางเพื่อให้ฉันสมปรารถนา ฉันสมปรารถนาทั้งเงินทอง การงาน ความรัก และสุขภาพ ฉันมีอิสรภาพในการเลือก ฉันมีอิสรภาพในการใช้ชีวิต ฉันมีอิสรภาพทางด้านการเงิน ฉันเกิดมาเป็นคนโชคดี มีเสน่ห์ เป็นที่รัก ฉันมีสติอยู่กับปัจจุบันทุกวัน ฉันมีอารมณ์ที่สมดุลและสงบสุขทุกวัน ความสำเร็จเริ่มจากความมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันสร้างความรู้สึกมั่งคั่งเหลือเฟือทุกวัน ฉันใช้ชีวิตอย่างมั่นใจและทรงพลัง ความสำเร็จเป็นของฉันทุกวัน ฉันมีทั้งเงินและความสุข ฉันมีทั้งสุขภาพดีและความรัก ฉันมีทุกสิ่งทุกอย่างตามที่ฉันปรารถนา ทุกวันคือปาฏิหาริย์สำหรับฉัน ฉันเสกสร้างเนรมิตชีวิตปาฏิหาริย์ทุกวัน ปาฏิหาริย์เข้าข้างฉันเสมอ ฉันเสกสร้างเนรมิตชีวิตที่ฉันต้องการ ฉันอาศัยอยู่ในจักรวาลที่ร่ำรวยเหลือเฟือที่สุด ฉันใช้ชีวิตอยู่ในปาฏิหาริย์ทุกวัน ทุกวันคือปาฏิหาริย์สำหรับฉัน จักรวาลจัดสรรทุกเรื่องให้กับฉันทุกวิถีทางจริงๆ จักรวาลช่วยเหลือฉันทุกเรื่องทุกวิถีทางจริงๆ จักรวาลรวมตัวกันช่วยฉัน support ฉันในทุกวันตลอดไป ฉันใช้ชีวิตด้วยความปรารถนาอันแรงกล้า ฉันใช้ชีวิตด้วยความเหลือเฟือ ฉันรู้ดีว่าฉันเกิดมาเพื่อร่ำรวยและประสบความสำเร็จเท่านั้น ฉันดึงดูดโอกาสด้านการเงิน ด้านการงานเข้ามาทุกวัน ฉันดึงดูดความรักที่ดี มีรักแท้ และมีกัลยาณมิตรที่ดี ฉันดึงดูดสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อายุยืนยาว ฉันทรงพลังในการใช้ชีวิตทุกวัน ฉันดึงดูดทุกสิ่งตามที่ฉันปรารถนา ทุกวันคือปาฏิหาริย์อันยอดเยี่ยมสำหรับฉัน ฉันได้ทุกสิ่งที่ฉันต้องการในเวลาที่ฉันต้องการ จักรวาลรับฟังคำสั่งฉันแต่เพียงผู้เดียว ฉันเชื่อใจจักรวาลว่าทำทุกวิถีทางเพื่อให้ฉันสมปรารถนา ฉันสมปรารถนาทั้งเงินทอง การงาน ความรัก และสุขภาพ ฉันมีอิสรภาพในการเลือก ฉันมีอิสรภาพในการใช้ชีวิต ฉันมีอิสรภาพทางด้านการเงิน ฉันเกิดมาเป็นคนโชคดี มีเสน่ห์ เป็นที่รัก ฉันมีสติอยู่กับปัจจุบันทุกวัน ฉันมีอารมณ์ที่สมดุลและสงบสุขทุกวัน ความสำเร็จเริ่มจากความมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันสร้างความรู้สึกมั่งคั่งเหลือเฟือทุกวัน ฉันใช้ชีวิตอย่างมั่นใจและทรงพลัง ความสำเร็จเป็นของฉันทุกวัน ฉันมีทั้งเงินและความสุข ฉันมีทั้งสุขภาพดีและความรัก ฉันมีทุกสิ่งทุกอย่างตามที่ฉันปรารถนา ทุกวันคือปาฏิหาริย์สำหรับฉัน ฉันเสกสร้างเนรมิตชีวิตปาฏิหาริย์ทุกวัน ปาฏิหาริย์เข้าข้างฉันเสมอ ฉันเสกสร้างเนรมิตชีวิตที่ฉันต้องการ ฉันอาศัยอยู่ในจักรวาลที่ร่ำรวยเหลือเฟือที่สุด ฉันใช้ชีวิตอยู่ในปาฏิหาริย์ทุกวัน ทุกวันคือปาฏิหาริย์สำหรับฉัน จักรวาลจัดสรรทุกเรื่องให้กับฉันทุกวิถีทางจริงๆ จักรวาลช่วยเหลือฉันทุกเรื่องทุกวิถีทางจริงๆ จักรวาลรวมตัวกันช่วยฉัน support ฉันในทุกวันตลอดไป ฉันใช้ชีวิตด้วยความปรารถนาอันแรงกล้า ฉันใช้ชีวิตด้วยความเหลือเฟือ ฉันรู้ดีว่าฉันเกิดมาเพื่อร่ำรวยและประสบความสำเร็จเท่านั้น ฉันดึงดูดโอกาสด้านการเงิน ด้านการงานเข้ามาทุกวัน ฉันดึงดูดความรักที่ดี มีรักแท้ และมีกัลยาณมิตรที่ดี ฉันดึงดูดสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อายุยืนยาว ฉันทรงพลังในการใช้ชีวิตทุกวัน ฉันดึงดูดทุกสิ่งตามที่ฉันปรารถนา ทุกวันคือปาฏิหาริย์อันยอดเยี่ยมสำหรับฉัน ฉันได้ทุกสิ่งที่ฉันต้องการในเวลาที่ฉันต้องการ จักรวาลรับฟังคำสั่งฉันแต่เพียงผู้เดียว ฉันเชื่อใจจักรวาลว่าทำทุกวิถีทางเพื่อให้ฉันสมปรารถนา ฉันสมปรารถนาทั้งเงินทอง การงาน ความรัก และสุขภาพ ฉันมีอิสรภาพในการเลือก ฉันมีอิสรภาพในการใช้ชีวิต ฉันมีอิสรภาพทางด้านการเงิน ฉันเกิดมาเป็นคนโชคดี มีเสน่ห์ เป็นที่รัก ฉันมีสติอยู่กับปัจจุบันทุกวัน ฉันมีอารมณ์ที่สมดุลและสงบสุขทุกวัน ความสำเร็จเริ่มจากความมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันสร้างความรู้สึกมั่งคั่งเหลือเฟือทุกวัน ฉันใช้ชีวิตอย่างมั่นใจและทรงพลัง ความสำเร็จเป็นของฉันทุกวัน ฉันมีทั้งเงินและความสุข ฉันมีทั้งสุขภาพดีและความรัก ฉันมีทุกสิ่งทุกอย่างตามที่ฉันปรารถนา ทุกวันคือปาฏิหาริย์สำหรับฉัน ฉันเสกสร้างเนรมิตชีวิตปาฏิหาริย์ทุกวัน ปาฏิหาริย์เข้าข้างฉันเสมอ ฉันเสกสร้างเนรมิตชีวิตที่ฉันต้องการ